สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพิชชามาแชร์นะคะ ก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะ วิธีการออกแบบลายเสื้อหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ด้วยแอป Canva นะคะ ซึ่งออกแบบได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะเมื่อเราเข้ามาที่แอปของ Canva นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้เป็นแบบ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Canva ได้เลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะทำใน iPad นะคะ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถมาที่ช่องค้นหาก็ได้นะคะ หรือว่าของใครนะคะที่มีตัวนี้เห็นไหมคะ ที่มีเทมเพลตของเสื้อยืดเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะไปค้นหาคำว่า T-shirt นะคะ หรือว่าเสื้อยืดก็ได้นะคะ ถ้าเป็น T-shirt ตัวนี้ก็จะออกแบบลายประมาณนี้นะคะ เราสามารถเลือกมาสักลายก็ได้นะคะ มาเป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็มีการดัดแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกมาสักลายหนึ่งนะ เดี๋ยวเลือกเป็นลายนี้นะคะ เนี่ย ก็เมื่อเราได้ลายที่เราชอบเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมี ตัวอย่างเทมเพลตอื่นๆนะคะ เราสามารถคลิกเพิ่มหน้าเข้าไปได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นลายน่ารักน่ารักเข้ามานะคะ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนสักนิดนึงนะคะ เยอะเลยนะคะ ก็เลือกมาสักลายลองดูนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนทั้งรูปแล้วก็ ตัวฟอนต์ได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นี่ สมมตินะเราจะเปลี่ยนตัวเนี้ยเราก็คลิกนะเราก็อาจจะเป็นสัก 30 ก็ได้นะคะ เนี่ยได้ลายแล้วก็อาจจะ ลองดูว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยเราอาจจะเซฟไปได้ทั้ง2สีนะคะถ้าสมมุติว่าเราเป็นเสื้อสีขาวเราก็จะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้า เราอยากจะลองดูถ้าเป็นเสื้อสีดำนะคะ เราก็ Copy ตัวนี้เข้ามานะคะ กดบวก Copy เข้ามาแล้วก็ลองเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีดำแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อนตัวฟอนต์นะ ถ้าฟอนต์ของเราสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้ นะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำ ก็คือเป็นเสื้อสีดำเนี่ยประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นเสื้อสีดำนะ ส่วนเป็นเสื้อสีขาวก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือได้ลายเสื้อแล้วนะคะ ถ้าตัวฟอนต์นะเราอยากจะเปลี่ยนเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ต้องเช็คดูฟอนต์ด้วย ถ้าเป็นฟอนต์ตัวนี้ หรือว่า ลองดูนะคะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เนี่ย ลองตัวนี้สวยแล้วนะคะทีนี้ก็ เดี๋ยวลองมาดูตัวอื่นดูนะคะ ก็ ลองปรับดูได้นะคะ เนี่ย อาจจะตัดข้างล่างออก อาจจะมาเพิ่มตัวองค์ประกอบเป็นเส้นนะคะ มาเป็นเส้นใส่เส้นข้างบนนะ เอามาใส่ข้างบนนะ แล้วก็มาปรับตรงความหนาของเส้นนะคะ ตรงน้ำหนักเส้น ลองปรับดูว่าเราชอบ ขนาดเท่าไหร่ ลากมา ถ้ามันหนาไปเรามาปรับนะคะ สัก5นะคะ โอเค สมมติว่าเราอยากจะใส่ทั้งบนแล้วก็ล่างเราก็ copy เข้ามา ได้เลยนะคะ ส่วนสุนัขนะ เราถ้า เราชอบตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนดูนะคะ ลองค้นดู อย่างเช่นแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนลองดูนะ สมมุตินะคะ อยากได้ตัวนี้ มันจะได้ดูแตกต่างจากเขาบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้คือพื้นดำ ถ้าสมมติว่าเราลองเป็นเสื้อขาวนะคะ เราลองเสื้อขาวเราก็ copy ขึ้นมาแบบเนี้ย เราลอง เปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีขาว แต่ว่าถ้าตัวหนังสือเราก็ต้องได้เปลี่ยนเป็น สีดำนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นพื้นขาวนะ ลองเปลี่ยนเป็นดำ ตัวฟอนต์นะคะ เพราะว่าเราจะเป็นเสื้อขาวนะ ตัวนี้เป็นได้ไหมนะ ลองดูนะคะ ตัวนี้ มันเป็นเส้นที่มันเป็นอัตโนมัตินะ ก็ต้องไปหาเส้นที่เป็นสีดำนะคะ ว่าเราจะตัดทิ้งไปเลย ลองดูนะคะ ทีนี้ลองมาเป็น สีขาวดู เนี่ย แล้วก็ลองมาปรับตัวองค์ประกอบเพิ่มเส้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเส้นสีดำ ดู เนี่ย ก็ลองเลือกดูนะคะ อาจจะไม่ชัดมาก หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าเส้นเมื่อกี้มันเป็นเส้นสีขาว เราลอง ปรับมา ลักษณะอื่นได้นะ ได้เลย หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยคือตัวอย่างสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าหาเส้น ส่วนมากจะเป็น เส้นขาว ดูซิมันตัวเนี้ยเป็นเส้นสี ตัวนี้ได้นะคะ เส้นดำนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ copy ก็คือเราลอง ทีนี้เราจะลองเอาไปใส่ตรงที่มันเป็น mock up นะคะ ก็คือจะลองไปใส่ที่ว่าถ้าสมมุติว่ามันอยู่บนเสื้อเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลอง ดูกันนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือเราต้องส่งออกก็คือเป็นบันทึกเป็น ไฟล์รูปภาพ แต่ว่าจะต้องเป็นแบบพื้นหลังโปร่งใสนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาสีขาวกับสีดำมาใส่เนี่ยก็คือเพื่อให้ ลองดูว่าถ้าอยู่บนพื้นเสื้อขาวหรือว่าพื้นเสื้อดำมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ ทีนี้เราก็มาที่ตรงดาวน์โหลดนะ ตรงส่งออกนะคะ ด้านบนลูกศรด้านบนนะ เราก็เลือกดาวน์โหลด ทีนี้เราจะเลือกเป็น background โปร่งใสนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยก็เป็นอันแรกนี่แหละนะคะ ทีนี้เราจะบันทึกทุกหน้าแต่ว่าเป็น background โปร่งใส เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รูปภาพที่เราดาวน์โหลดเนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มของเราหรือว่าไฟล์รูปภาพของเรานะคะ ก็จะอยู่ในเครื่องของ iPad ตัวนี้นะคะ โอเคนะ ทีนี้นะคะเราจะลองมาดูว่า ถ้ามันจะอยู่บนเสื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราก็กดลองดูเพิ่มหน้าดูนะคะ ทีนี้ เรามาดูที่ องค์ประกอบนะ นี่ก็ เลื่อนลงมานะคะ ถ้าสมมติว่า ตรงไหนละ เดี๋ยวนะ เราดึงภาพเข้ามาก่อน เป็นที่ม้วนฟิล์มนะคะ แล้วเราก็เลือกดูตัวนี้ ดึงเข้ามา ตัวนี้ก็คือ เป็นพื้นหลังโปร่งใสก็คือเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ทีนี้ เราจะลองดูว่าถ้าอยู่ใน แบบเป็นเสื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเลือก Mock up ของเรานะคะ นี่นะคะ ทีนี้เรากดที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ แก้ไขรูปภาพนะคะ ทีนี้แก้ไขรูปภาพของเรามันก็จะมี Smart Mockup นะคะ เนี่ยเข้ามานะ เนี่ย พอกดที่ Smart Mockup นะคะ ก็คือเราจะดูว่าถ้าสมมุติว่าไปอยู่บนเสื้อนะคะ มันจะเป็นยังไง หรือว่าไปอยู่บนฮูด ไปอยู่บน โทรศัพท์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเลือกที่ T-shirt นะคะ ทีนี้เลือก T-shirt เราก็จะดูว่าถ้าสมมติว่าเป็น เสื้อของผู้หญิงผู้ชายมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูเป็นที่ของผู้ชายดูนะคะ เป็น T-shirt 6 ตัวนี้ รอแป๊บหนึ่งนะถ้าสมมติว่ามาอยู่บนเสื้อมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือเสื้อสีขาวนะคะ เพราะว่าเราเลือกเมื่อกี้มันเป็นพื้นที่ของเสื้อลายเสื้อที่เราอยู่ในพื้นที่สีดำ แต่ทีนี้ตัวอย่างมันอยู่ที่สีขาวนะ เราลอง ปรับใหม่นะคะ ทีนี้เราลองดึงตัวที่มันเป็น รูปที่สำหรับเสื้อสีขาวดูนะคะ ตัวนี้ลองดู ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ที่มัน สำหรับใส่เสื้อสีขาวนะ เราลองไปดู ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เราลองไปที่แก้ไขรูปภาพแล้วก็ไปที่ Smart Mockup นะ เราก็มาลองเลือกตรง T-shirt นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น T-shirt สักอันหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งก็คือตัวเนี้ยเห็นไหม มันก็จะขึ้นลายเสื้อแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไปอยู่บนเสื้อก็จะประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ มันเล็กลงนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะ ลองดูตัวนี้ดูนะคะ เนี่ย ตัวนี้สมมุติว่าเราอยากจะให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ มาที่ Smart Mockup นะ ก็คือแก้ไขรูปภาพแล้วก็เข้ามาที่ Smart Mockup ก็คือเป็น ตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปริ้นทีนี้ถ้าสมมติว่าลองดูผู้หญิง ลองดูเมื่อกี้ ได้ไหม ตัวนี้ไม่เอาเดี๋ยวลองดูใหม่ แล้วก็มาที่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มาอย่างอื่น เดี๋ยวลอง ตัวนี้มันจะดูเป็น รูปมันเป็นผอมๆเนาะ เดี๋ยวลองดูเป็นผู้ชายนะคะ เดี๋ยวลองเป็นดูเป็นภาพรูปอื่นนะ ก็ มานี่ ลองดูเบอร์ตัวเนี้ยดูนะคะ เป็นทีเชิ้ต8ทีนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้าสมมุติว่าไปอยู่บนเสื้อผ้านะคะ ลายที่เราออกแบบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการออกแบบลายเสื้อนะคะสำหรับใครที่ อยากจะลองดีไซน์แล้วก็ออกแบบนะคะ เพื่อที่จะส่งร้านหรือว่า รับออกแบบลายเสื้อได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นลายเสื้อของตัวเองได้ อันนี้คือเป็นไอเดียนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเช็คดูว่ามันติดลิขสิทธิ์ของลายไหม หรือว่ารูปภาพไหมนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆได้เลยนะคะสำหรับแอป Canva ในการออกแบบลายเสื้อของเรานะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาแชร์ไอเดียดีๆกันอีกนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ